ขอค่ารถแล้วก็ค่าขนมเอาไว้กินระหว่างทำรายงานด้วยพ่อ
พ่อฝากซักผ้าหน่อยสิ ผมจะไปดูเกม พ่อ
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 ผมรู้แล้วว่าเวลามันมีค่าแค่ไหน
ต่อไปเราจะไม่ทิ้งพ่อไปไหนอีกแล้ว พ่อตื่นขึ้นมานะ
ไลออน วีคิดสมาย เรามีลูกอยู่สองคน คนหนึ่งเป็นผู้ชาย
พ่อ ผมไปเล่นบอลนะ
ก็ดีนะที่มีลูกชาย เป็นหน้าเป็นตาของบ้าน
พ่อ ผมไปเล่นกับเพื่อนข้างนอกแล้วพ่อ
แต่เสียอย่างเดียว วันๆเอาแต่เที่ยวเล่นตลอดเวลาเลย
พ่อครับ ผมขอไปเที่ยวกับเพื่อนนะครับ ไปละ ผมไปละ
ก็ดูเอาแล้วกัน เราก็เลยเหมือนอยู่บ้านคนเดียวตลอดเวลาเลย แต่ก็ยังดีนะที่เรามีลูกสาว ที่คอยดูแลหาข้าวหาปลาให้เรากิน นี่ก็ได้เวลาแล้วลูกสาวเราอยู่ไหนวะเนี่ย มุกเอ้ยมุก
พ่อกินข้าวได้แล้ว
วันเนี้ยเราเลยต้องให้ลูกสาวเราป้อนข้าว ดูดิมือเราเจ็บไปหมดเลยถางหญ้ามา มีดบาดหญ้าบาดเต็มไปหมดเลย
พ่อมุกวางข้าวไว้ตรงนี้นะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อน
มีอะไรพ่อ
วันนี้รบกวนมุกหน่อยได้ไหมพ่อมือเจ็บไปหมดเลยอะป้อนข้าวให้พ่อทีเถอะ
ได้สิพ่อ
นี่แหละมีลูกสาวดีกว่านี้แหละ
มาพ่อ อ่ะพ่อ เฮ้ย โทรศัพท์เข้า ฮัลโหล มีอะไร หนาเหรอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไอเรื่องรายงานใช่ไหมโอ้ยเรายังไม่ว่างเลยเราป้อนข้าวพ่ออยู่ ได้เดี๋ยวไลน์คุยกันดีกว่า แค่นี้นะ เอ้าทำไมพ่อไม่กินล่ะ พ่อนี่ทำไมไม่รีบรีบกินนะมุกก็มีธุระนะเนี่ย อุ้ยแป๊บหนึ่งนะพ่อหน่าไลน์มา อุ้ยแป๊บหนึ่งนะพ่อ คุยไลน์ไม่รู้เรื่องเลย เอางี้ดีกว่าพ่อกินเองแล้วกันนะมุกคุยกับหนาไม่รู้เรื่องเลยขอตัวไปทำรายงานก่อน
อ๋อมุก อ๋อ เฮ้ยจะกินยังไงอะ โอ้ย โอ้ย ก็นี่แหละครับ มีลูกสาวรักพ่อนะแต่ก็ดันติดเพื่อน เฮ้ยกุ้มใจกับลูกสองคนนี้จริงๆเลย
หน่าเข้ามาก่อนเร็วเข้ามาเข้ามา
อ้าวไปไหนกันมาลูก
หนูจะมาทำรายงานค่ะเลยพาหน่ามาด้วย
อ่ะตามสบายแล้วกันนะลูก
หน่าไปนั่งทำตรงนู้นกัน มานั่งตรงนี้ก่อนหน่าเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวทำไม่ทันนะ
อ้าวแล้วนี่สองคนกินอะไรมากันหรือยังอะลูก
ยังเลยพ่อหนูสองคนรีบกลับมาทำรายงานเนี่ยไม่มีเวลาแวะซื้ออะไรมากินเลยน่าหิวยัง
ก็นิดหน่อยนะมุกแต่ทนได้กลัวรายงานไม่เสร็จมากกว่าป้ามุกรีบทำรายงานกัน
เออว่าแต่พ่อล่ะกินหรือยัง
พ่อก็ยังไม่ได้กินหรอกแต่ ก็รอมุกกันแหละ ทำรายงานไปก่อนแล้วกันลูก ไอเราก็ซื้อมาสองกล่องไม่รู้ว่าเพื่อนจะมาด้วย แต่ไม่เป็นไรหรอก เอาให้เด็กมันกินก่อนแล้วกัน แต่พ่อเชื่อว่ายังไงมุกลูกสาวเราก็ต้องห่วงเรายังไงก็ต้องแบ่งให้เรากินมั่งล่ะ <laughs> อ่ะพ่อซื้อมาให้หนูสองคนลูกพ่อซื้อมาสองกล่องแบ่งกันกินนะลูก
ขอบคุณค่ะพ่อ
ขอบคุณค่ะพ่อ นาแบ่งกันกินแล้วกินแล้วกินแล้วกินเลย
พ่อเชื่อว่ายังไงลูกสาวก็ต้องแบ่งให้เรากินอยู่แล้วเพราะว่าเรายังไม่ได้กินข้าว <laughs> รอแป๊บนึงอะคงต้องรอแป๊บนึงอะ คอยดูนะยังไงก็ต้องเรียกเรา
พ่อคะ พ่อคะ
นั่นไงเห็นไหมเรียกแล้ว ว่าไงลูก
ฝากเก็บด้วยนะพ่อพอดีมุกกะหนาต้องรีบทำรายงาน
หมดเลยอ่ะ จ้าลูก เด็กสมัยนี้ก็อย่างนี้แหละงานเยอะ เห็นใจ หิวข้าว มีอะไรดูเร็วนี้
พ่อรายงานมุกยุ่งมากเลยอ่ะช่วงเนี้ยมุกซักผ้าไม่ทันเลยอ่ะฝากซักหน่อยได้ไหม
ถือว่าช่วยกันแล้วกันนะตั้งใจทำรายงานให้เสร็จล่ะ
ขอบคุณมากค่ะงั้นมุกขอตัวไปทำรายงานก่อนนะ
รักลูกเหรอเนาะ
เกมก็ต้องไปดูผ้าก็ต้องซักโอ้โหเสียเวลามากเลยเนี่ย พ่อฝากซักผ้าหน่อยสิผมจะไปดูเกมเผื่อจะพัฒนาเป็นอีสปอร์ตเหมือนเขาบ้าง
เอามา
ขอบคุณครับพ่อ
เฮ้ย โอ้สรุปเต็มพอดี
โหยังไม่เสร็จเลยเหรอมุกคืนนี้ไปนอนบ้านหนาดีกว่า
ได้เดี๋ยวไปขอพ่อก่อนละกัน
อ้าวมุก
พ่อมุกขอไปทำรายงานนอนค้างบ้านหนานะ
เห็นใจนะลูกรายงานมันเยอะดูแลตัวเองเนี่ยนะลูก
แต่ก่อนไปพ่อคะขอค่ารถแล้วก็ค่าขนมเอาไว้กินระหว่างทำรายงานด้วยพ่อ
เด็กสมัยนี้อ้าวใช้ประหยัดประหยัดหน่อยนะลูก
ขอบคุณค่ะพ่อ
ฮะพ่อ
เฮ้ยพ่อ
พ่อพ่อพ่อ พ่อ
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 พ่อพ่อ
พ่อ พ่อ
พ่อ
พ่อ พ่อเป็นไร มุกขอโทษที่ไม่ได้อยู่ดูแลพ่อ
พวกเราสองคนไม่น่าทำแบบนี้เลยผมรู้แล้วว่าเวลามันมีค่าแค่ไหน
ต่อไปเราจะไม่ทิ้งพ่อไปไหนอีกแล้วพ่อตื่นขึ้นมานะพ่อ
พ่อ
พ่อ มุกขอโทษที่มุกดูแลพ่อไม่ดีต่อไปมุกจะไม่ทิ้งพ่ออีกแล้ว
โอ้ย
ฮะ
มาทำอะไรกันเนี่ยสองคน
อ้าวแล้วพ่อมานอนอะไรตรงนี้
พอแกง่วงพอแกง่วง ขี้เกียจเดินขึ้นไปข้างบนก็เลยนอนอยู่ตรงนี้
เอ้าพ่อไม่ได้เป็นไรนี่โอ้โหเสียเวลาผมกลับขึ้นไปดูเกมดีกว่าพี่มุกฝากดูแลพ่อด้วยนะไปละ
พ่อนอนดีๆก็ไม่ได้เสียเวลามุกหมด มุกไปแล้วนะพ่อดูแลตัวเองดีๆนะ
ก็นี่แหละครับ ลูกสมัยนี้ เป็นแบบนี้กันไปหมด ฝากเตือนเด็กๆไว้เลยนะครับใครที่มีพ่อมีแม่ต้องดูแลกันให้ดีๆนะครับอย่าทำตัวเหมือนเด็กสองคนแบบนี้นะ สำหรับน้องๆที่ยังไม่ได้ติดตามก็สามารถกดติดตามได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ
ขอค่ารถแล้วก็ค่าขนมไปกินระหว่างทำรายงานด้วยค่ะ
พูดใหม่เร็ว
พ่อช่วงนี้มุกงานยุ่งฝากซักผ้าหน่อยนะ
นั่งไม่ได้เหรอ
นั่งก่อนเลย เดี๋ยวที่ลูกให้น้าเปลี่ยนช่องก่อน
หนึ่งสอง
นาเข้ามายังไม่ถึง
ยังไม่
เนี่ยเฮ้เฮ้สมองยังไม่แล่นนะบอยทีเด้
อะยัง
หนูพักไปนานหลาย
ก็
หนึ่งสอง
ยังไม่ค่อยหิวเลยอะมุก
ก็นิดหน่อย
สองสาม